สวีดัสสวัสดีครับ กับบรรยากาศแรงๆนะครับที่ ทุ่งนากกแต้สตูดิโอนะครับ สวัสดีครูอ๊อฟคนสวยครับผ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ม วันนี้คือวันหยุดนะครับครูอ๊อฟไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวไปโรงเรียน
วันหยุดต้องมารดน้ำต้นไม้นะครับ
มาเฝ้าบ้านให้พี่ดินค่ะ
มาเฝ้าร้าน นะสัน
มาเฝ้าร้าน มาเฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้านนะครับ บรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ที่ ทุ่งนากกแต้สตูดิโอนะครับ พี่น้องป้องปลายสู้ขูสู้คน นี่ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับด้วยซัมเมอร์นะครับ ซัมเมอร์นะฮะตัวนี้นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นคุณยังต๊อกนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอายังต๊อกนะครับ อากาศยามเย็นนะครับเอ้ยน้ำกำลังใส สีกำลังสวยพี่น้อง เป็นได ทุ่งนากกแต้สตูดิโอนะครับ เนี่ยอิหยังเห็ดหยังกันเนาะ คือเป็นนั่นน่ะเนาะเอ้า โอ้บ่ธรรมดาเทียววะ ขนาดหัวต้นไม้ยังมีพี่ตรงพี่ตีมากลางโฮมกลางลมให้พุ่นบ่ยังนี่
โอ้ย
จ้า
เฮ็ดจังไดคนมันรวย
ว้าว ตายหดน้ำต้นไม้อะมีคนมากลางลมให้
แม่น
มันก็ดีเลยวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ยังตอกครับผม
ดีค่ะ
เฮ็ดจังไดคนมันรวยเนาะ
กลางห่มให้พร้อมมาเนี่ย
หดกกไม้กกตอกก็ต้องมีคนกำห่มกอง
นี่
ให้ ถึงผิวพรรณมันสีดำก็จริงอยู่
เด้อ
แต่ว่า พอเดียวที่เพชร ก็คือว่าบ่อยากดำบ่อยากขาวกว่านี้
โอ้
อืม
อยากทำนี่พ่อ
พ่อทำนี่พ่อ
อ๋อ
บ่อยากขาวกว่านี้บ่อยากดำกว่านี้ โอ้ยว่าผิดบ่ถือว่าสู้ อันซักเมื่อใช้นี่น้อง
มาแต่เอารถไปต่อพ่อระบอครับ
บ่ แล้วยัง
แล้ว
โอ้คือสิเสร็จสับเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ย
ยังเอาเนี่ย
โอ้ย
มันก็นางอยู่ได้อายสิ
เพิ่น
จ่ายจักบาทเด้อ
นั่น
ค่าอันคือขนมเนี่ย
สิจ่ายจักบาทเพิ่นว่า
คู่มาหาเงินนั่นนี่ สาว
โอ้
สาวแค่ดีเขาก็ได้เงินเนาะสิจ่ายคู่จักบาท
ตายเนาะบาด
จ่ายคู่จักบาท
อันซัก เห็นแก่คนมาสิ
เดี๋ยวจ่ายให้ดอก
จ่ายให้จักบาทนี่
สิจ่ายให้จักบาท
โอ้
อันเอา
ถึงเติบอยู่นี่
บ่ถึงเติบแต่ว่าเอา
ถึงนี่ค่ะคู่กำลังสิวิ่งกับจังหวัดลมมันอันนี้ล่ะคู่วิ่ง
โอ้ยผู้ใดวิ่งกันเนี่ยอยู่นี่ ง่วงไว้เบิดแล้ว
กินดี เฮ็ดหยังก่อนมานี่
เอาก็คือบรรยากาศแรงๆเฮาก็คือ4 โมง
4 โมง
4 โมงแลง
โอ้น้ำก็ไม่
ก็คือ หน้าที่ของไอ้คือ รดน้ำต้นไม้ เพราะว่า ทีมงานเฮาบ่อยู่เนาะ ก็คือว่าเพิ่น ไปถ่ายคลิปไปหยัง
ยัง
ก็ต้อง โอ้ย ว่าซื่อนี่ล่ะ
อืม
อ้ายก็ออกจากในห้างแล้วล่ะ
แน่ เอาบ่ได้
ว่าสิลาออกอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
เอาบ่ได้
เมื่อย
อืม
เอามานี่น้องใส่ยังอ่ะ
อืม
พอไอ้หดพันแล้วอยู่
อืม
มันตัวอยู่
เอา
โอ้เจ้าเนี่ย
ยังบ่ได้ว่าแค่ถูก
อันนี้ต้นหยังครับนี่
อันนี้พวกบักฝรั่งครับหรือว่าภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าบักสีดา
บักสีดาเนาะ
เราต้องให้น้ำเขา
ต้น
เขาแล้ว
อ๋อ ปลูกเขาแล้วต้องให้น้ำเขา
แม่น
อ๋อ
โอ้
ขาดน้ำมันเลย
อันนี้ได้
บ่ไผ่มัน
อันนี้ต้นหยังนี่
สิ่งที่ไอ้ปลูกไว้มันหลายอย่าง
เออ
ไว้ผู้แรก
นี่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 เอียงนี่มันไปยังมื้อนี่
บักเขียบักเขีย
อันนี้บักเขือครับ
มาเคลียร์เคลียร์บ่
บักเขือคืน
มะเขือคือ
บักเขียคืน
แต่ว่ากรอบครับ
กูอยากกินเมี่ยนกินเมี่ยนมะเขือ
อืม
สายสายสาย
เอ อ ได้ครับโพสให้ไอ้นะ
อืม
อยากกินเนี้ยบักเขือกระสือมา
น้ำนี่คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ บ้าโอ้ยมันกำลังทำ
แม่น
ถือประตูเข่งนึง เออ เอาตัวหน่อยตัวใหญ่เราจะเจ้า
ถ้ามันตายแสดงว่ามันวิ่งน้ำกาแฟไฟ
แม่
อืม
จะตรงนะ
ไปกินมะม่วงได้ไหมนี่นะ
อืมเอาพี่ตี้ขอพักว่าซั่น
โอ้
ปิติก็ไปกินมะม่วงค่ะกินมะม่วง
โอเคครับ เอาโอเคอนุญาตให้พี่
กินมะม่วง
อันนั้น
อืม
กินออกม่วงแกเปลือกของน้ำไม้เด้อไอ้ข้าสูบ
โอ้ย และลงทงหน้านี่ล่ะ และเราไม่กินหรอก
กินเนาะบัดนี้
โอ้ยมาเด้อค่ะ
ได้หยังกินเนาะ
ก่อนพี่ปูสิไปกรุงเทพพี่ปูซื้อมาฝากค่ะนี่ บักม่วง
บักม่วงแช่อิ่ม
ม่วงแช่อิ่มบ่ต้องกินอ่ะอิ่มอ่ะ มีสามแจว มาค่ะมากินกัน คุณศักรินทร์เมื่อกี้ไปตังกันน้องแม่ยังตอกบิง บิงกาแฟไฟ <laughs> สิเอาแต่เว้นเถอะพูดนี่
เมาแล้ว มึงส่ง
เมาแล้วค่ะ มื้อแรกมันสิไปนอนแบบ
แฮงได้เงินไปเป๊ะๆล่ะ
เบิดแล้ว มาได้ค่ะ ไปหาถ้าคุณลืมไปหาวง แถวพี่น้องนะ เป็นรอเลยค่ะมัน
อืมสุดยอด อืมพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มแบบ หวานๆมี กระเทียมทอดนะ
บ้าวมะขามเปียกด้วยเนี่ย
อืม บ่ค่อยมักปานใดเด้อส้ม
<laughs> บ่ค่อยมัก อืม
พ่อหลับว่าใครมา
มาค่อยมามีสามแจว
อืม อืม
แจวอย่างไรเนี่ย มีแจว กะปิบ่แจวหวาน
ก็หวาน เดี๋ยวน้ำปลาหวาน
อันนี้น้ำปลาหวาน มีแจวผง
อืม
จะเสียบน้ำเหล้านะคะ น้ำลายแตก
อืม
อืม ดูดนิ้วนี่คือสุดยอด <laughs> ได้ดูดนิ้วนี่คือสุดยอด
เหลี่ยมตา
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศนะคะ นี่โอ้ผิวชมพูอองตองเลยค่ะโอ้ยคือเลือดลมดีเราผิวเราชมพูแค่นะคะ
อืม
ใช่เขียวเลย
ไม่ค่าเขียวเนี่ยนะ
สีละ300เพิ่นเด้อ
ต้องมักปานใดนะ
บ่มักปานใดสิเบิดถุงนะ
ลองเจียวขี้ผง อืม ให้การเงิน
<laughs> บ่มักปานใด
อืม
เราบ่ค่อยกินส้มนะ เรากินบักม่วง
มันกินสมครับ
ขอบคุณพี่ปุ๊นะคะสิไปกะยัง คือเห็นทีมงานในจักบักขามหวานจักบักม่วง
ขามหวานนี่ บ่กินออกเนื้อมันสิร้อนเอาแต่ใน
<laughs>
แต่ว่าขันเสียเอาเนื้อมันสิมกะเสียดายก็เลยบ่กิน
เสียดาย เอาในมันไว้เลยเดี๋ยวจะพาขัว ในอีขาม
เอาพี่น้องเว้าได้ใหญ่ให้ครับ คลิปสั้นๆเอามาฝากมาตอนยามค่ำยามแลงพี่น้องเลย ผมมีหยังบ้านเด็กออกไปใช้ช่วงนี้ ไอ้ ก็ฝากติดตาม นะครับฝากติดตามหนังสั้นนะครับ หนังกระเทยหัวโปกแล้วก็เงิน10 ล้านนะหลายๆผลงานนะครับที่เราสร้างกันมานะครับฝากติดตามฝากส้มฝากไลค์ฝากแชร์ กดซับสะคงสะไข่นะครับใบบักกูดบางหน้านั่นนะเฮ็ดไปเบิดโดดนะพี่น้องครับคิดฮอดคิดถึงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบใจหลายเด้อนะครับก็
อืม ขอใจแล้วเด้อเขาไปฟังน้ำแน่
เปิดเมืองเนี่ยฟังเรียนหัวไป ม่วนอยู่ดอก <laughs> ขันม่วนที่เฮ็ดอีก
อ๋อ
ม่วนเศร้า
<laughs> สิมีอีกเพลงหนึ่งอยู่เด้อว่าสัน
กำลังไปอัด
เร็วๆนี้
ข้าวหนังเดี๋ยวกันไปอัด
รถหลอนเอาแต่หน้าอยู่ดีนะคะ
หัวใจเคโปน
<laughs> หัวใจขี้กระโปง
ร้อนอ้าวไอ้ยังตอกซักกะลินกินบะขามหลอนเอาแต่ในไหม
เออเดี๋ยวแต่เรา
<laughs>
เป็นยังคือว่าเกินบ่ได้หรอกอะ
คน
ว่าได้ย่ำเขาห้องน้ำมันสิป้องป้องออกมาฟาดกับโถนะแป้ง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 
โอ้ยบ่ใจว่ะ
นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะที่เขามารับเมืองรับส้ม กะขอให้มีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ นอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้เงินหมื่นเจ้าเสียกลายเป็นเงินแสนพี่น้องป้องไป
โอ้
อันนี้แสนกูเอาเลย
เอาอย่างเงินล้านบ่
เอาเงินล้านอย่างเดียว
อืม
ครับผมสำหรับที่นี่ไปเรื่องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะครูอ๊อฟสวัสดีค่ะ